<coughs> ฮะผสมเทียม ว่า ผสมบราห์มัน หลังจากที่เพิ่นขึ้น แสดงการเป็นสัด ตั้งแต่เมื่อวานครับ คือ ขึ้นอาการเป็นสัดชัดเจน ครับ มีน้ำเมือก อวัยวะเพศบวม ครับ ฮ้อง ขึ้นโคมตัวอื่น ครับ นี่อาการหลักๆของอาการเป็นสัดของงัว ครับที่ต้องการที่จะผสมพันธุ์นะครับ วงรอบการเป็นสัดก็ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดมื้อตรงตามรอบ จากที่เพิ่น แสดงอาการ รอบก่อนรอบที่แล้ว ครับ หลังจากที่เพิ่นคลอดลูกออกมา ได้ประมาณ ห้าเดือน สี่ห้าเดือนครับเพิ่นก็แสดงอาการเป็นสัดครั้งแรก <coughs> เพิ่นได้ลูกจักโตเลยตัวนี้อ้าย
ตู้ สามตู้
สามโตบะ
แม่นครับ
โอ้ ครับครับ สามโต เพิ่นขึ้นชัดเจนอยู่เนาะ
แม่นครับ
มีน้ำเมือก
เมื่อแต่ว่าน
เออตอนนี้เฮาสมยี่สิบสี่ชั่วโมงเด้อครับเด้อเพราะว่างัวใหญ่ สัตว์บางตัวนี่ ขึ้นนานแน่ โดยเฉพาะงัว ที่มี สายเลือดสูงแน่ลูกผสมสูงแน่ครับ ถ้าปกติก็สมสิบสองถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงนั่นแหละ แต่นี่เฮาสมยี่สิบสี่ชั่วโมง <coughs> แต่สัตว์บางตัวก็ สมสิบสองชั่วโมงครับส่วนมากที่สมกันผสมกันนี่ก็สิบสองชั่วโมงนั่นแหละ แต่มีสัตว์บางตัวที่ขึ้นยาวแน่ คือ ก็จะต้องสมเลยสิบสองชั่วโมงขึ้นไป ครับ แต่ส่วนปกติก็เวลาที่เหมาะสมก็สิบสอง สิบ สิบห้าถึงสิบแปดชั่วโมงที่เหมาะสมที่สุดในการผสมเทียมเพราะว่าผสมเทียมนี่ต้องอาศัยเวลาเด้ครับเวลาเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ถ้าเฮา บ่สามารถที่จะ กำหนดคำนวณเวลาได้ และก็การจับสัตว์บ่ได้เวลา เริ่มต้น <coughs> ก็เฮ็ดให้ อัตราการผสมติดต่ำฉะนั้นถ้าเฮาเกษตรกรครับเกษตรกร จะต้อง จับสัตว์ เริ่มเวลาเริ่มต้นให้ได้ ครับถ้าถ้าเฮาจับเวลาในการจับเวลาการเป็นสัตว์เริ่มแรก บ่ได้นี่มันจะเฮ็ดให้การคำนวณเวลาในการผสมเทียมนี่ จะคลาดเคลื่อนไปเฮ็ดให้อัตราการผสมติดนี่ต่ำครับฉะนั้นผสมเทียมนี่ เวลาเป็นสิ่งสำคัญที่สุดครับ เพราะว่าหยัง การผสมเทียมมันต้องสมช่วงปลายของการเป็นสัดครับช่วงปลายการเป็นสัดหมายความว่าสัตว์บางตัวมันจะขึ้นแสดงการเป็นสัดนี่ส่วนมากจะสมจะแสดงการเป็นสัดนี่สิบสองถึงยี่สิบโมงเพิ่นก็ลงเนี่ยนะครับ แต่ว่าสัตว์บางตัวมันจะขึ้นยาวบัดนี้เลยยี่สิบสี่ชั่วโมงก็มีครับ แต่ปกติก็ต้องผสม สิบสองถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงนั่นแหละครับ แต่กรณีสัตว์บางตัวที่มันเพิ่นขึ้นยาวเราก็ต้องสมช่วงปลายของการเป็นสัด เพิ่นจะขึ้นมื้อหนึ่งหรือสองมื้อก็ช่างครับเราจะต้องทำการสมเทียมนี่ช่วงปลายของการเป็นสัดเพราะว่าหยังเพราะว่าการการหลังอาการเป็นสัดนี่ไข่จะเริ่มตกนี่แปดถึงสิบสองชั่วโมงครับแต่ว่าน้ำเชื้อเข้าไปในตัวสัตว์นี่มันอยู่ได้แค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่านั้นครับบ่ได้อยู่นานไปตลอดไป เพราะว่าเข้าไปเพิ่นก็เมื่อถึงอายุตายเพิ่นก็ตายน้ำเชื้อเพิ่นก็ตาย ถ้าผสมเข้าไปน้ำเชื้อตายก่อนไข่บ่ทันได้ตก มันก็บ่ให้เกิดการปฏิสนธิระหว่างไข่กับตัวสเปิร์มก็บ่เฮ็ดให้การผสมเทียมติด อัตราการผสมติดก็ก็ต่ำครับฉะนั้นเราจะต้องอาศัยเวลาเป็นสิ่งสำคัญที่สุดครับจับการจับสัตว์แรกเริ่มของการเป็นสัดให้เราสังเกตหนึ่งพฤติกรรมสัตว์จะเปลี่ยนหนึ่งม่านตาจะขยายแล้วก็บ่ค่อยอยากกินหญ้าอยากกินน้ำเพิ่นจะคือพฤติกรรมเปลี่ยนไปจากปกตินั่นแหละ
แม่นครับ
ครับ เมื่อเมื่อเห็นลักษณะนี้แล้วเราก็สามารถที่จะเออสังเกตได้ว่าเพิ่นเริ่มขึ้นอาการเป็นสัดเริ่มแรกชั่วโมงแรกเราเลยนับชั่วโมงแรกเลยสองบัดนี้ <coughs> พอเพิ่นเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วครับอีกประมาณจักสอง สาม สี่ สาม สี่ชั่วโมงเพิ่นจะเริ่มมีน้ำเมือกใสไหลออกอวัยวะเพศเพิ่นก็จะบวมนะครับแล้วก็จะเริ่มขึ้นโคมตัวอื่นแล้วบัด
แม่นครับ
โคมโคมครับ หลังจากนั้นครับก็เมื่อถึงเวลาประมาณสิบชั่วโมงขึ้นไป เพิ่นจะเริ่มให้สัตว์ตัวอื่นขึ้นโคมครับขึ้นโคมนั่นแหละมันก็จะพร้อมจะที่จะผสมก็คือผสมสิบสองชั่วโมงขึ้นไปนั่นแหละครับถ้าเพิ่นเพิ่นให้ตัวอื่นขึ้นโคมแล้ว แต่แรกๆเพิ่นจะโคมตัวอื่น
แม่น
ช่วงเปลี่ยนพฤติกรรมช่วงเริ่มขึ้นแห้งๆแล้วมีน้ำเมือกใสๆอวัยวะเพศบวมเพิ่นจะขึ้นโคมตัวอื่น แต่หลังจากเพิ่นจะเป็นช่วงปลายของการเป็นสัดแล้วนี่ <coughs> เพิ่นจะให้ตัวอื่นขึ้นโคมนั่นแหละพร้อมที่จะผสมแล้วครับจะเป็นช่วงปลายเนาะเข้าใจเด้อเปิดเบิ่งอวัยวะเพศเพิ่นจะบวมเพิ่นจะมันๆแดงๆนี่ครับมันแดงๆแล้วมีอันนี้ตัวนี้คราบเมือกช่วงปลายของการเป็นสัดแล้วตัวนี้สมยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะโอเคเด้อเข้าใจเด้อพี่น้องเกษตรกรเฮาโอเคโอเค